บอย
เอ้า
เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยนั่งเล่นมันฮ้อนยายออกมาเล่นนั่งตากลมจักบาทเจ้ามีหยังคือมาฮอดพี่
เอ้า มื้ออื่นมึงว่างบ่
มื้ออื่นเจ้าสิให้ผมพาไปไส
เออ พาไปหนองบัว
ไปหนองบัว
เออ
แหน่อย่าว่าเด้อไปเอาบัวมาแกงใส่ปลาน่ะ
โอ้ย บักห่ามึง ไปหนองบัวลำภู
โอ้หนองบัวลำพู
เออ
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังฮอดหนองบัว
เอ้า ก็ไปวัดนั่นตั่ว ไปทำบุญแหม
โอ้ไปวัด
เออ
เออไปวัดฮอดหนองบัวพุ่นบ่เดี๋ยวนะ
เอ้า ก็ไปพู้นตั่วญาติพี่น้องอยู่พู้นเนาะ
เอ้า ไปไกลปานนี้วัดเขาเจ้าสิก็สิบ่คือวัดเฮานี่บ่
โอ๊ย มันก็คือกันหั้นล่ะวัด
มีกุฏิอยู่แม่นบ่
มี
โบสถ์ก็มี
มี
ศาลาก็มีเขาเจ้ามีห้องน้ำแม่นบ่
มี มี
แล้วมีถาดเรียงในกำแพงคือวัดบ้านเฮาบ่
บ่ บ่มีคนตายอยู่พู้น
เออบ่มีคนตาย
เออ
โอ้มาสร้างว่าแท้
เว้าไปเว้ามาได้พาไปบ่นี่
มื้ออื่นติโอ้ยข่อยคือยากหมายากแมวยากไก่ข่อยน่ะน้อยาย
เอ้า บักอันนี้มึงสิไปยากหยัง เอาขึ้นรถนำ
เอาขึ้นรถไปนำ
เออ
โอ้ยมาสร้างว่าแท้
เอามาสร้างว่าแล้วต่างมีหมู่ตั่วเรา เป็ดไก่
โอ้บ่
เออ หน่อยหนึ่ง ปล่อยไก่มันยังบ่เป็ดมันยังบ่เหลียวเบิ่งแหน่เป็นหยัง เราก็เว้ากันไปนำทางนั่นตั่ว
โอ้ตายแล้วสิบ่ได้พาเป็ดจอดขี้อยู่นำปั๊มบ่บัดนี้
โอ๊ย หม้องใดก็หม้องหั้นล่ะเนาะ ก็อย่ามันตั่วบักอันนี้แหม
โอ้ โอ้
พาไปเด้อ
เอาเอาครับครับได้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 
เออ เออ ๆเอา
เจอกัน
คุยหยังกันไอ้บอยไอ้วี่
โอ้ยยายบี้แล้วมาหาให้ผมเนี่ยพาไปวัดอยู่หนองบัว
เอาไปหยังละยาย
เอ้า ก็ไปทำบุญนั่นตั่ว
โอ้เออเออเอาเอานี่ยาสีฟันแอตตาแซนเฟสแอนคู
อืม ไปวัด
อืม
ว้าย ไปฝากหลวงพ่อพู้นเดะนี่
นั่นจังซั่นแล้วล่ะ
อืม
เอานี่ของเจ้าไอ้บอย สูตรกินที่ชาเขียว ปากเหม็นๆปากบ่ดีคือเจ้านี่แปรงดุๆ
ว้าโอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อเด้อเดี๋ยวข้อยไปหาน้ำให้กินก่อน
โอเคโอเค
โอเค
จ้าจ้า
ๆ
นี่ล่ะยายสูตรนี่ล่ะข่อยมัก Green Tea สูตรนี้สูตรผู้เฒ่าข่อยบ่มักดอก
เอ้า ผู้เฒ่าก็หลวงพ่อเลาก็ผู้เฒ่าเนาะ คันซั้นสิเอิ้นหลวงพ่อบ่
โอ้ แม่นๆเออข่อยลืมถามเจ้าอันวัดอยู่หนองบัวแม่นบ่ที่วัดมีอันสีกากอดังๆน่ะ
เอ้า มันสิมีสีกากอจั่งใดดอก มีแต่สีกาวีหั้นแหล้วอยู่หั้น
โอ้สีกาวีน่ะบ่เป็นผู้ค้ำอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
นึกว่ามีสีกากอเออเว้าแล้วก็ถือกันซะ
บ่ อืม
เออว่าอยากได้มอไซค์ขี่จักคันไปค้ำให้แหน่สีกาวีนั่น
บ่
แน่
ค้ำให้แต่พระ
ค้ำให้แต่พระ
เออ โอ๊ย บอย บักห่ามึง
เออ
อีนุชผู้สาวมึงหั้นแหม
เออ
มันละท้องบ่มีพ่อเดะเดี๋ยวนี้
เอ้ามาสร้างว่าแต่ยาย
มาสร้างว่าจั่งใด
ผัวมันนี่ซั่นน่ะ
เอ้า ผัวมันติดยาก็ยังว่า
เอ้า
อืม
แหมมันนี่อันที่รถตำรวจมาเอาหั่นบ่
เออ ไปมื้อวานนี่
โอ้ยมาสร้างว่าแท้แต่ก็ใครอยู่ดอกมันยังมียาอยู่
ว้ายย่ามันยังซังลูกไผ่บักห่ามึง
หึ โอ้ยคาสแมนซั่นน่ะ
อืม
วังเดือนว่าหั่นผัวมันไปกรุงเทพเห็นแต่แม่ย่าด่าลูกไผ่อยู่อู้ยยายผมละเหลือโตนผู้สาวเก่าผมเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้า รู้โตนมันก็ไปมาค้ำกำเอาตั่ว เลี้ยงเด็กน้อยมันได้บุญเดะ เลี้ยงคนหั้น
เฮ้ย
เออ
มาสร้างว่าแท้บ่แม่นลูกแม่นเต้าเจ้าของเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเองไผสิไปรับเลี้ยงปานนั้น
เอ้า บ่รับเลี้ยงเลยเฮ็ดจั่งใดเนาะคนคักๆเดะหั้น
เลี้ยงคนยังได้บุญวะเถาะ
เออมันยังได้บุญเดะหั้น
เออ เอาสันยายผมลืมถามเจ้า
อืม
เจ้าอยู่กับตาสองคนบ่
เออ
ฮันดีไปค้ำกำเอาลูกมันมาเลี้ยงเนี่ยเป็นหยังสนะ
ว้ายกูสิเลี้ยงเฮ็ดหยังบ่แม่นลูกแม่นหลานกู
แน่ผัดมาเลี้ยงคนได้บุญ
เอ้ามันก็ได้บุญตั่วเลี้ยงคนไผว่าบ่ได้บุญ
บ่
เออมันบ่แม่นลูกแม่นหลานเนาะสิเอามาเฮ็ดหยัง
เอาบ่ท่านได้ถามอยู่ เจ้าไปเอาข่าวนี้มาแต่ไสข่อยเข้าไปในบ้านคือบ่มีผู้ใดเว้าหยัง
เอ้าเอามาแต่วัด
ว้าย
ข่าวสารข่าวกรองอิหยังหั้นอยู่วัดหมด
เฮ้ย
เว้าพื้นลูกเขยก็อยู่วัด
โอ้
พื้นลูกสาวก็อยู่วัด
เฮ้ย
เว้าอิหยังมีแต่อยู่วัดหมดไม่ออกไปวัดเพื่อหยังเว้าแต่พื้นกัน คันบ่เชื่อให้มึงไปโลดไปอยู่วัดหั้นไปเบิ่งอยู่วัดโลดมึงบ่เชื่อกูหั้น
อุ้ย โอ้ย เว้ย บัดไดแท้ อยู่วัด